สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถึง 3 เมนูด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ เราไปเริ่มลงมือในเมนูแรกกันเลยสำหรับเมนูคีโตลดน้ำหนักนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่นะคะจำนวน 3 ฟอง ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เพื่อเพิ่มความฟูนั่นเองค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสคีโตนะคะ และนะคะผงปรุงรสคีโตค่ะ ใช้นะคะตะกร้อมือตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ไส้กรอกนะคะคีโตนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะใช้ไส้กรอกในเซเว่นได้นะ หลังจากนั้นค่ะตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ ส่วนพิมพ์นะคะ เราจะใช้พิมพ์วงกลมที่อบเค้กในลักษณะอย่างนี้ ให้ทาพิมพ์นะคะ ด้วยน้ำมันก่อนค่ะ หลังจากนั้นเทลงไปเลยจ้า เราจะใช้นะคะไฟ 180 องศาเป็นเวลา 10 นาที เสร็จแล้วเมนูนี้ทำง่ายไหมคะ จะเสิร์ฟนะคะผู้คู่กับนะคะซอสมะเขือเทศคีโตค่ะ ไปดูเมนูที่ 2 กันค่ะ 3 กลีบตามด้วยรากผักชี 2 ราก แล้วก็พริกไทย 10 เม็ด แล้วก็ดอกเกลือนิดหน่อยนะคะตำให้เข้ากันนะคะตำจนละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไก่สับ 300 กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะที่เราตำไว้และก็น้ำมันหอยคีโตค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แครอทค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ และไข่1ฟองนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ นวดสักครู่เราก็จะ มีกลูเตนนะคะ ซึ่งสำหรับคนทานคีโตนะคะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนี้นะคะ ลงไปค่ะ นวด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  แล้วก็พักไว้ค่ะ สักประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราเอาไปทำในหม้อทอดกันค่ะ เราจะปูนะคะด้วยกระทะ เราจะปูด้วยนะคะ กระดาษนะคะ ลองทอดกันในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ใช้นะคะในส่วนของ ช้อนนะคะ ตะล่อมตะล่อมเป็นก้อนอย่างนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเข้าหม้อทอดกันเลยจ้า ไฟที่ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเอามาพลิกกลับด้านค่ะ แล้วนะคะ ทอดต่อค่ะ ไฟ 180 องศาอีก 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปจัดการปลานิลกันต่อ เราก็จะต้องมาวอร์มหม้อทอดกันก่อนนะคะ 10 นาทีโดยประมาณนะคะ 200 องศาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปหมักปลากับน้ำปลากันค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็เช็ดปลานะคะ ใช้เนี่ยนะคะเขาเรียกอะไรเนี่ย กระดาษซับนะคะ อย่างนี้ซับปลาแห้งนะคะ เพราะบางครั้งเราทำมาเสร็จใหม่ๆเนี่ย มันจะ มีน้ำเยอะนะคะ คลุกน้ำปลาทั้งสองด้านนะคะ ใส่มันอย่างนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำพริกน้ำปลาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอหม้อทอดกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกันค่ะ หม้อทอดมาแล้วเนาะ เราต้องเลือกขนาดพอดีนะคะ เพราะบางทีหม้อทอดมันจะเล็กกว่าเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ระวังนิดนึง หานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์น้ำมันนะคะ ฉีดไว้ค่ะ ฉีดสเปรย์น้ำมันเลยนะคะ ให้ทั่วๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เราทอดกันเลยนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิที่ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 15 นาทีก่อน แล้วออกมาดูนะคะ ว่ามันเหลืองไหม ถ้ามันไม่เหลืองทอดต่อค่ะ ปลาก็ลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรารอปลานิลทอดอยู่นะคะ โดยประมาณนะคะ ถ้าตัวใหญ่นะคะ ใช้เวลาข้างละประมาณ 10 นาที เราก็จะมาหั่นหอมแดงกันเลยค่ะ และตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะใช้พริกจินดาก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราจะใช้น้ำปลาคีโตเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่นะคะในส่วนของ มะนาวลงไปชิมรสตามชอบเลยหอมแดงที่ซอยนะคะ แค่ก็เสร็จ เป็นไงมั่งคะ ทั้ง 3 เมนูทำง่ายมากๆ และที่สำคัญเป็นเมนูคีโตประหยัดเงินนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ